สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีตอนเที่ยงๆครับพี่น้องแดดออกแล้วนะครับพี่จ่าปทุมราชกะมาเปิดราคางัวแม่ลูกกับงัวท้องครับพี่น้องมือนี้กะอยู่ของงัวป้าแดงครับสวัสดีครับป้าแดงครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าอยู่กับป้าแดงครับมือนี้แบ่งปันครับพี่น้องครับโคมนี่โอ้พี่น้องนาเลี้ยงแห้งแม่ตัวใหญ่ๆลูกหน้าหนาลูกสาวนะครับกับแม่ท้องหนึ่งโตท้องใกล้คลอดแล้วนะครับแม่นั่นก็เปิดไปสองหมื่นหนึ่งพันอยู่ด้านหลังพี่จ่าครับอยู่บ้านเท่าอ่าหอยเหลือมนะป่าเนาะ
จ้ะ
ตำบลหน้าหว่าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับกติฟ้าวไปเด้อพี่น้องซ่ามีแดดครับยืนคุยกันกับประมาณ สิบนาทีครับรายละเอียดป้าแดงคุยกับพี่จ่าแล้วนะครับพี่จ่าจะอธิบายให้ฟังเอาแบบละเอียดเลยนะครับอ่ะเบิ่งโคมนี่ก่อน นะครับงามสดครับพี่น้องครับโคมแรกครับเป็นงัวแม่ลูกลูกโตแม่ครับ ลูกวัยสามเดือนกว่าลูกสาวครับแดงๆหนาๆแม่สูงร้อยอ่าสี่สิบแปดเนาะ
จ้ะ
เป็นงัวลูกแรกพร้อมโคมนี่นะครับ แต่ก่อนนี่เคยเปิด สามหมื่นเจ็ดพัน บ่ได้ขายพี่น้องมือนี้ย่อมขาดทุน เปิดถูกๆนะครับเปิดไว้ สามหมื่นสามพัน เนาะป่าเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าส่งฟรีแค่ร้อยโลครับพี่น้อง นะครับสกไกกับซอยค่ารถป่าเพิ่นเด้อพี่น้องเอ๋ยมันใหญ่พี่น้องลูกก็งาม นะครับ สามหมื่นสามพัน ทกถอนประกันให้ประกันให้กินเก่งพร้อมพี่น้องเบิ่งแม่เพิ่นนะครับนี่อ่ะลูกเพิ่นนี่ครับ ไว้สามเดือนกว่าๆประมาณนี้แม่สูงร้อยสี่สิบแปดบวกลบครับ สามหมื่นสามพัน ต่อรองได้ครับ ส่งฟรีร้อยโลนะครับแม่เพิ่นเป็นบามันลูกผสมอ่ะเพิ่นขอบผู้ดำจมูกดำนะครับนิสัยดีแห้ง เขาหน่อยๆนะครับง้อลูกแหลกเนาะป่าเนาะ
จ้ะ
กินนี่บุ้ยพี่น้องเอ๋ยเรื่องกินนี่ป้าเพิ่นมาโพดให้เด้ นี่ลูกเพิ่นใส่คุ้มไว้ครับลูกสาว นี่ครับหอมหลังมาแล้วครับเพราะว่าน้ำนมแม่เพิ่นดีเด้อพี่น้อง นะครับ อ่ะไปหาแม่ก็ลูกสามหมื่นสามพันครับพี่น้องครับต่อรองได้นะครับมื้อนี้ ลดราคาพิเศษให้พี่น้องแนงแบงปันพี่น้องไปเลี้ยงครับแม่ลูกลูกแม่เป็นชุดแรกครับอ่ะลูกสาวเพิ่นใส่คุ้มไว้ไว้สามเดือนกว่า นี่นับน้ำรางเล็บกระเทาปกตินะครับ บางที่ก็อาจจะสมหลอดมากก็ได้นะครับแต่ว่าปลาแดงไม่ได้หลอดไปหลอดมานำนะครับ นี่หนาอ้วนดี สามหมื่นสามพันนะครับแม่ลูกลูกตัวแม่ นี่แม่เพิ่นพี่น้องเมืองสวงหญ้าเพิ่น นะครับเต็มปากขวัญจับอยู่หมองนะครับเล็บกระเทาปกติครับนมสีเต่านะครับเครื่องดำ พ่วงหางดำครับ ทกถอนประกันให้สิบห้าหมื่นเนาะป่าเนาะ นะครับแม่ลูกลูกตัวแม่ครับ เป็นชุดแรกครับชุดที่สองกลับเป็นแม่ทองครับแดงแดง อ่ามักถือใจโทรมาเลยครับโคมนี่น่าสนใจพอลูกก็งามเด้อแม่ตัวใหญ่ นี่ลูกเพิ่น อ้วนนะครับโค่นหางเปเครื่องดำพ่วงหางดำลูกสาวเพิ่นนะครับอยากไปเขาห่มแล้วห่อน มันเป็นแดดฝนพี่น้องนี่พี่น้องเบิ่งความอ้วนเพิ่น นี่ครับฟังขวาเพิ่น อ่ะจะฝ่าไปลูก เนี่ยเบิ่งถ่ายเพิ่นครับนี่เด้อพี่น้องอ้วนเด้อโคมนี่ อ่าสามหมื่นสามพัน นะครับต่อรองได้นะครับนี่ต่อรองได้ ช่วงง่อยแพงนี่มีเจ็ดหมื่นแบบนี้พี่น้องหกเจ็ดหมื่นมี ง่อยใหญ่ อ่ะครับฟังขวา อ่ะนมแม่เพิ่นครับนมสีเต่าครับอ่ะเล็บกว่าเท่าปกติครับทกท้อนประกันให้ล่ำยาวดีนะครับเรื่องกินปลาแดงว่าสุดยอดเด้อนะครับพี่น้องเบิ่งติล่ะท้องเพิ่นบ่แม่นท้องหรอบ่ป้า <laughs> อ่ะเครื่องดำ
บ่ต้องย้านจ่อย
พ่วงหางดำ เพิ่นกินเก่งพอโลเนาะ
จ้ะ
พี่น้องเบิ่งติล่ะลูกกินนมได้นี่เฮ้ยเอาสามหมื่นสามครับพี่น้องต่อรองได้นะครับแม่ลูกลูกตัวแม่แม่ตัวใหญ่ลูกตัวงามนะครับแม่นี่พี่น้องง้อลูกแหลกพร้อมนี่เบิ่งถ่ายลูกเพิ่นนะครับเบิ่งลูกนี่อ้วนนะครับเพราะว่าน้ำนมแม่เพิ่นดีนะครับเลี้ยงลูกดีบ่หวงลูกบ่ยังนะครับพี่น้องเอาซื้อให้ผู้เฒ่าผู้แก่เลี้ยงได้นะครับเล็บข้อเฒ่าปกติดีนะครับตัวคอนประกันให้ครับส่งฟรีร้อยโลเด้อนะครับแม่ลูกลูกตัวแม่ลูกเพิ่นนี่ครับหนังหนาๆแดงๆกันสิละตาหักดีมีซื้อแล้วบ่
บ่ค่ะไปตั้งเอา
บ่ได้ตั้งซื้อบ่ไปตั้งเอา <laughs> โอ้ยเนาะนะครับพ่อเลี้ยงแห้งผมแม่ใหญ่พี่น้องลูกหนาๆนี่ลูกเพิ่นหนังนี่ครับลองลังเพิ่นนี่บ่ห่วงลูกตัวนี้เอามาหูเถอะล่ะ
โอ้
หูแห้งปะจุกยางเอาสามหมื่นสามผู้ใดโทรเร็วได้นะครับมันบ่แม่นง้อน้อยเด้อ <laughs> ง้อใหญ่ลูกตัวแม่พร้อมนะครับลูกแรกนะครับประกันตัวแม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ลูกสาวนะครับต่อไปเบิงแม่ทองราคาถึกๆครับพี่น้องวันนี้ครับชุดที่สองครับพี่น้องเป็นง้อทองใกล้คลอดแล้วนะครับท้องแปดเดือนกว่านิสัยเชื่องมาเป็นเตาพี่น้องเอ๋ยท้ายสูงร้อยอ่าสามสิบสองบวกลบครับท้องใกล้คลอดนะครับป้าแดงนะครับเปิดไว้สองหมื่นหนึ่งพันนะครับพี่น้องนะครับมาเอาเองหนาคอกันลักหมื่นครับพี่น้องหมื่นไปปลายนะครับโทรมาต่อกับป้าแดงเอานะครับส่งฟรีกะตัวนี้เอาลอยก็โลกะส่งให้คือเก่าครับพี่น้องท้ายสูงร้อยสามสิบสองนะป้าเนาะ
จ้ะ
นะครับท้องแปดเดือนกว่าครับตัวท้องเรียบร้อยโดยอัลตราซาวด์นะครับทกถอนประกันให้ครับหูนะครับหน้าตาหน้าโหนกดีนะครับนี่
โอ้
หูแห้งคลิปหูดำจมูกดำบ่ฉีกบ่แหวงครับเคยไปดูกับสองตัวนะครับสองหมื่นหนึ่งพันต่อได้นะครับส่งฟรีเอาลอยก็โลไปน้องเล็บกระเท้าปกติดีนะครับนี่ฟังนี่หน้าตาน้องเพิ่นสมโตมาเนาะสมบามันมาอ่ะเบิ่งฟังขวาก่อนครับบามันผสมไทยกลางเท่านี้แหละครับพี่น้องลำยาวดีเด้อฝันจับจุมองนังทับนะครับอ่ะเล็บกระเท้าปกติดีนะครับนี่ทายอยู่กงอยู่คอกอ่ะว่านมบวมละนะครับนี่เครื่องดำนะครับพ่วงหางดำนมนมบวมนะครับพี่น้องนมบวมละอ่ะยางออกมาพี่นมลงแล้วกับสันนิษฐานมาแปดเดือนกว่าแล้วครับหมอบาใหญ่แล้วเนาะผมเบิ่งคลิปตัวทองกับประแดงมันมาหมอมันว่าโอ้ลงเลิกกันเด้อพี่น้องไก่แล้วเอาสองหมื่นหนึ่งพันครับพี่น้องสดดีเนื้อหนังถือว่าดีแห้งครับพี่น้องจมูกบ่ฉีกอ่าใบหูกับบ่ฉีกครับคลิปหูดำพร้อมนะครับกับเป็นบามันผสมไทยกลางเฮาเด้อลำยาวดีนะครับนมอ่ะเล็บงามนะครับพอเท่านมสีเต่าครับผู้ใดหาง้อเชื่องๆไปเลี้ยงนะครับโอ้โหพี่น้องเบิ่งหน้าตาน้องเพิ่น
จ้ะ จ้ะ
นี่ครับ อ่ะจมูกกับบ่ฉีกบ่ยังครับพี่น้อง เครื่องโบดนะครับท้องแปดเดือนกว่า ป้าแดงห้องไว้สองหมื่นกับอีกหนึ่งพัน รับเองลักหมื่นครับโทรมาต่อเอานะครับ เอาประกันทองประกันตำนี้คือเก่าครับค่าทกค่าถอนประกันให้สิบห้าหมื่นนะครับส่งฟรีเอาลอยก็โล ขึ้นละป้าเอ้ย ได้ข้าวเที่ยงกับยังครับเมื่อนี้
บ่ทันหูอยู่ค่ะ
มาได้หูพูดเพิ่นดำหน้าพงแล้วผมลองซักลุงแล้ว จ้างมือละสามร้อยนะครับมาดำหน้า ดำทาฝนนะครับสร้างอำนาจเพราะได้มีน้ำเด้อ ยังแห้งแล้งคือเก่าอยู่นะครับบ้านเขาไว้ก็ว่าตายแต่ว่าก็บ่ขึ้น <laughs> สั้นๆอ่านะครับมักถึกใจตัวใดโทรหาป้าแดงหน่อยครับพิกัดบ้านห้วยหูเหลือมตำบลนาว่าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ แม่ลูกหนึ่งโคมแม่ทองหนึ่งโตครับพี่น้องเอา มักตัวใดก็โทรมาคุยกันราคาคุยกันได้ครับบ่ต้องเกรงใจ พร้อมส่งนะครับ ตัวนี้นิสัยดีและกระท้องไก่ขวดนะครับผมจับแต่วันนี้
ได้บ่เป็น
ได้ได้ตัวละ นี่ครับโอ้หูอีดีตัวละปะ
งูบ่เป็นหยัง
โอ้เอาไปดุนกินน่องพอดีพี่น้องเลย ซื้อน่องในจังหาสิบบาท นะครับ
กินเก่งพร้อม
กินเก่งพร้อมโอ้ย สีขวดนะควันจับดีนะครับ เป็นตาซื้อไปให้ผู้เฒ่าผู้แก่เลี้ยงนะพี่น้องไปเลี้ยงเล่นนะครับนี่ งัวหมื่นสองหมื่นหนึ่งพัน บางขายกับหมื่นไปปลายนะพี่น้องโทรมาต่อเอาครับอ่ะเดี๋ยวอ่าเฟซบุ๊กได้พี่จ้าขึ้นให้ครับสมสมยงแก้วมาลาได้พี่น้องเด้อต่างประเทศบ่สะดวกโทรกระทักมาทาง เฟซบุ๊ก ก็ได้ครับอาเที่ยงนี้พี่จ้ากะเดี๋ยวพาไปไปหาข้าวกินก่อนพี่น้องเอ้ยนะครับปะจับจูงยางจังน้อยครับเบิ่งทางยางเพิ่นอ่ะสดดี นะครับสดดีนิสัยเชื่องแห้ง สองหมื่นหนึ่งพัน ไปยางลูกยางเบิ่ง อ่านี่ครับสวัสดีครับ